สวัสดีครับ มาพบมาพอผมบ่าวจุ้นช่องไทกะสินถิ่นอีสานก็ครับผมนี่ครับตำซัวปลาหมึกครับมื้อนี้ครับ นี่ ปลาหมึกกระดองครับพี่น้องครับ มา เฮ้ย น้ำจิ้มแบบ น้ำตำบักหุ่งนะพี่น้อง ตำซัวใส่ข้าวปุ้นใส่บักหุ่ง ตำแบบใส่ผักเกษตรเนี่ยครับผักก็มีมื้อนี่ก็มี ผักสลัดกรอบครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็ผักบุ้งเนาะ นี่ผักบุ้งก็ไปหาเก็บเอาละ เอาละครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมา มาสวยน้ำกันเลยครับผม เฮ้ยบ่ไหวแล้ว แบบ กินมันเตะดังแห้งนะพี่น้องเอ้ย ปะโถ อืม ผักบุ้งเข้ากันฮะ เนาะแคบหมู ใส่แคบหมูผมด้วยนี่ นี่ วางไว้ข้างๆนี่แหละแคบหมูกันเลย อืม ปลาหมึกกระดองครับ ส่วนหมึกกระดองพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ เห็นตัวปลาหมึกบ่ครับนี่ นี่ ใส่ข้าวปุ้น น้ำตำบักหุ่งแบบตำแบบ เผ็ดๆแน่จังหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ หมึกกระดอง กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย หมึกกระดองไหม เบิ่งน้ำตำบักหุ่งเนาะ ใส่ทั้งช้อนทั้งส้อมทั้งมือ ผักอันนี้กรอบกรอบ สมกับมันแพงอยู่พี่น้องเอ้ย กรอบแห้งอีดิ โอ้ข้าวปุ้นนี่ตักยากอยู่เด้อนะ หุยผักเกษตรน้ำเนี่ยพี่น้อง มิตรผักเกษตร มิตรกฐินนั่นน่ะ ผักไว้ผิดทางไหม แคบหมูกรอบกรอบ อันฝนตกอยู่นี่ก็ตกซุมื้อโลดเฮ้ย อัน อยู่เขตผมอยู่นี่ครับ เขตบางละมุงครับผม ฝนตกซุมื้อเด้ พี่น้อง ทางนี่ ยามกลางคืนน่ะแม่นรถ โอ้ย ผมนั่นขับรถ รับส่งพนักงานเนาะ ยามมื้อเช้านี่คันตกนี่อู้รถติดแฮงครับพี่น้องครับ เขตนี่ ดีอยู่น้ำบ่ท่วมครับ ของผมอยู่ ฝนตกดี ทางอีสานเขาก็ ก็ตกดีกันเด้อ ตกแห้งเกินมาสั่นผมว่า หม่องผมอยู่นี่โอ้ เบื่อแต่อย่างเดียวตรงที่ว่า มันตกแล้วรถติดไหมพี่น้อง ผักบุ้งกูม่วนเข้าไป ปลาหมึกตัวใหญ่ สดน้ำ ดูเรื่องบ่หวาดที่นี่จีดจาดบักคัก ปลาหมึกก็กรอบกรอบ โพดแล้วพี่น้อง
ไหนสีแดง อืมอืมสีแดง
เอาละครับเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วครับผม สำหรับเมนูมื้อเนี่ย ซั่วหมึกกระดองครับผม น้ำน้ำตำบักหุ่ง รสชาติปลาร้านัวๆครับ สมไปลอยบักนาวจากหน่อยเนาะ หอมมะเขือเทศพร้อมครับผม เอาครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมในเด้อครับผมช่อง @ไทกะสินถิ่นอีสานครับตอนนี้บ่าวจุ่นขอจากไปก่อนครับผมพบพ้อคลิปหน้า เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ